นักกีฬารู้จักแพ้จัดงานในวันนี้เพื่อสนับสนุน
เย้อ้าวขอหนึ่งที นะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆมาแข่งจริงนะฮะ ขออนุญาตถ่ายรูปกันก่อน แล้วก็ได้เย้ อ้าวขออีกหนึ่งที นะครับ รอบ test ride ในสนามนะครับ นี่มาเป็นอันดับที่หนึ่งครับ อายุปิดตำแหน่งอันดับที่สองฮะอันดับลูกเล่นมามีทุกเป็นฟาปูฟาย่าฮะเดี๋ยวเราจะไปแข่งขันต่อในรอบแก้ตัว จัดสรร เลยขึ้นไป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 คนทางบ้านเชียร์ใครเดี๋ยวพิมพ์ชื่อมาเลยนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเรียกตัวนักกีฬาสักครู่หนึ่งตัวเต็งของเราเนี่ยอาด้าเปเปอร์อันดับที่สองนะครับแล้วก็น้องอายู ท่านแรกก่อนเลยใครจะได้ lucky draw ไหนโมจิซ่าอยู่ไหมลูก อ้าวโมจิซ่า ค่ะเชิญเย้ ซีบรา โอเคครับเฮ้ยยิ้ม Yeah again again one ไปจารึกในวงการ balance bike ครับและเย้ ฮะแล้วก็หัวใหญ่เกินไปโอ้โหมงกุฎใหญ่โอเคครับอ่ะเดี๋ยวให้ three yeah again again one two นี่คุณป๊อปป๊อปก็เป็นตัวแทนนะครับเชียร์ทั้งหมดจะมารวมตัวกันที่นี่นะที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะครับ Yeah อ่ะ again again two three hey.
ศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน